ในซีรีส์ Danganronpa เกม visual novel แนวสืบสวน ถือได้ว่าเป็นซีรีส์ที่เต็มไปด้วยเหล่าหนุ่มสาวมากมาย ซึ่งเหล่าตัวละครหนุ่มสาวแต่ละคนต่างก็มีบทบาทในการดำเนินเรื่องให้เรื่องราวของซีรีส์ดำเนินไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆอันไม่คาดคิดที่ชวนดึงดูดให้คอยติดตามว่าสุดท้ายแล้วจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นเช่นไร โดยหากพูดถึงตัวละครของซีรีส์ที่ได้สร้างเรื่องราวที่ทำให้ผู้ชมจดจำได้อย่างขึ้นใจ หนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นสาวน้อยที่มีชื่อว่า Maizono Sayaka โดยถึงแม้ว่าบทบาทของเธอในซีรีส์จะไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่การกระทำของเธอก็เป็นสิ่งที่เราผู้ชมยากที่จะลืมเลือนได้ ซึ่งในวันนี้ผมนักเล่าเรื่องPlatinumRankWrath จะมาพูดถึงเรื่องราวของสาวน้อยคนนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เช้าเช้าวันนี้ทุกคนอยู่กันกับผมและคลิปซีรีส์ Danganronpa กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นตาของหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบอย่าง Maizono Sayaka กันเนาะ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมก็จะไม่ขอพูดอะไรมาก แค่อยากจะขอเตือนสักนิดหนึ่งว่าคลิปนี้มี spoil บางส่วนของเนื้อเรื่องจากเกม Danganronpa ภาคแรก เพราะงั้นหากใครที่ไม่ชอบ spoil แนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ โอเคก็ตามนั้นนะครับ ถ้างั้นก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Maizono Sayaka นั่นเป็นชื่อของไอดอลสาวน้อยชาวญี่ปุ่นที่มีเหล่าแฟนๆทั่วโลกติดตามอยู่มากกว่า100 ล้านคน ไมโซโนะเป็นสาวน้อยที่มีบุคลิกร่าเริง อ่อนหวานและคอย support คนอื่น งานอดิเรกของเธอคือการทำอาหาร อ่านหนังสือ และเล่นโอเทโร่ ไมโซโนะนั้นเติบโตมาโดยมีพ่อของเธอคอยเลี้ยงดูอยู่คนเดียว เนื่องจากแม่ของเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนเธอยังเป็นเด็ก ซึ่งพ่อของเธอนั้นมักจะยุ่งอยู่กับการทำงานจนกลับบ้านดึกทุกวัน ทำให้ไมโซโนะในตอนเด็กมักจะอยู่บ้านคนเดียวและรู้สึกเหงาเป็นอย่างมาก แต่ทว่าเรื่องนั้นก็เปลี่ยนไปเมื่อเธอได้ดูการแสดงของไอดอลในทีวีเป็นครั้งแรก โดยรอยยิ้มของเหล่าไอดอลเป็นสิ่งที่ช่วยให้ความเหงาในใจเธอละลายหายไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ และนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเธออยากจะเป็นไอดอลที่คอยส่งมอบกำลังใจเช่นนี้ให้กับเหล่าผู้คน ด้วยความฝันนี้ทำให้เธอผลักดันตัวเอง จนได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของไอดอลกรุ๊ปร่วมเดินทางตามฝันไปกับเพื่อนๆในวงอีก 4 คน ไมโซโนะนั้นมีพรสวรรค์ในการเป็นไอดอลอย่างเต็มตัว ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงที่น่าหลงไหล ทักษะการแสดงที่เป็นเลิศ และทักษะการเต้นที่น่าประทับใจ ทำให้ไมโซโนะเป็นไอดอลที่โดดเด่นกว่าใคร และได้รับหน้าที่เป็นนักร้องนำของกรุ๊ป นอกจากพรสวรรค์ในการเป็นไอดอล ไมโซโนะยังเป็นคนที่มีสัญชาตญาณอันน่าเหลือเชื่อ ที่สามารถรับรู้ได้ว่าคนตรงหน้ากำลังคิดอะไรอยู่ แม้ว่าความคิดนั้นจะไม่ใช่สิ่งที่น่าจะคาดเดาได้ง่ายๆก็ตาม โดยเธอมักจะชอบล้อเล่นกับคนอื่นว่าที่เธอรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไร ก็เพราะว่าเธอเป็นเอสเปอร์ แม้ว่าไมโซโนะจะมีพรสวรรค์ที่สมกับเป็นไอดอลอย่างเต็มตัว แต่ทว่าโลกใบนี้นั้นเพียงแค่พรสวรรค์อย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะทำให้เธอและเหล่าเพื่อนๆไปถึงฝันได้ เพราะงั้นเพื่อที่จะยังคงไล่ตามความฝันต่อไปได้ บางครั้งไมโซโนะก็จำเป็นที่จะต้องยอมสูญเสียอะไรบางอย่าง และทำเรื่องที่ไม่น่าภิรมย์เพื่อที่จะทำให้เธอและเหล่าเพื่อนๆยังคงเดินหน้าต่อไปได้ สำหรับไมโซโนะแล้ว การไล่ตามความฝัน บางทีก็เหมือนเป็นฝันร้าย ที่จะต้องคอยวิ่งแข่งกับยุคปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา โดยไม่มีเวลาพักหายใจแม้แต่วินาทีเดียว ซึ่งการที่ไมโซโนะสามารถผ่านชีวิตเช่นนั้นมาได้ โดยที่ไม่ยอมแพ้ซะก่อน ก็ต้องขอบคุณเหล่าเพื่อนๆในกลุ่มที่ร่วมทางไล่ตามความฝันไปพร้อมกับเธอ คอยทำให้เธอสามารถมีความสุขกับสิ่งที่เธอทำได้ในทุกๆวัน สำหรับไมโซโนะแล้วเพื่อนๆในกลุ่มเป็นดั่งคนในครอบครัว เป็นคนสำคัญที่เธออยากจะใช้เวลาร่วมกันเช่นนี้ไปเรื่อยๆ แต่ด้วยเหตุนั้นไมโซโนะเลยรู้สึกหวาดกลัวว่าถ้าสักวันหนึ่งหากเราแฟนๆเกิดเบื่อเธอกับเราเพื่อนๆขึ้นมา วันเวลาที่แสนวิเศษเช่นนี้ก็ต้องจบลง และทุกคนก็อาจจะต้องแยกทางกัน เพราะงั้นไมโซโนะเลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ช่วงเวลาที่แสนวิเศษเช่นนี้ต้องจบลง เนื่องจากงานของไอดอลที่มักจะยุ่งอยู่ตลอดเวลา เธอจึงไม่เคยมีเวลามาสนใจเรื่องความรักหรือแฟนเลย แต่อย่างไรก็ตามในช่วงที่เธออยู่ชั้นมัธยมหนึ่ง ไมโซโนะก็ได้มีความรู้สึกสนใจในเด็กหนุ่มคนหนึ่ง นั่นก็คือนาเอกิมาโคโตะ โดยเธอได้บังเอิญเห็นนาเอกิช่วยเหลือนกกระเรียนตัวหนึ่งที่บาดเจ็บและหลงทางมาติดอยู่ในบ่อน้ำของโรงเรียน Maizono รู้สึกประทับใจในความใจดีของนาเอกิ และอยากที่จะหาโอกาสเข้าไปพูดคุยทำความรู้จักกับเขาสักครั้ง แต่ถ้าว่าเนื่องจากทั้งสองคนอยู่คนละห้องกัน และไมโซโนะก็เป็นคนดัง เลยมักจะห้อมล้อมไปด้วยผู้คนอยู่เสมอทำให้ทั้งสองคนจบชั้นม.ต้นไป โดยไม่มีโอกาสได้คุยกันเลย ในตอนนั้นไมโซโนะรู้สึกเสียใจมาก และคิดว่าคงไม่มีโอกาสได้พบกันอีก แต่ถ้าว่าในเวลาต่อมา โรงเรียนคิโบกามิเนะที่เห็นถึงพรสวรรค์ด้านไอดอลในตัวไมโซโนะก็ได้เชิญเธอให้เข้ามาเป็นนักเรียนรุ่นที่ 78 ในฐานะสุดยอดนักเรียนม.ปลายไอดอล ซึ่งการได้จบจากคิโบกามิเนะจะเป็นสิ่งที่ช่วยการันตีความสำเร็จให้กับเธอ ด้วยความคิดเช่นนั้น ไมโซโนะจึงเข้ามาเรียนตามคำเชิญอย่างไร้ความลังเล และได้รู้ในภายหลังว่าหนึ่งในเพื่อนร่วมชั้นของเธอก็คือนาเอกิมาโคโตะชายที่เธออยากคุยมาตลอดตั้งแต่ช่วงม.ต้นนั่นเอง ซึ่งนาเอกิเองก็แอบชอบไมโซโนะมาตั้งแต่สมัยม.ต้นแล้ว แต่ไม่กล้าเข้าไปคุย เนื่องจากอีกฝ่ายเป็นคนดังที่มีผู้คนรายล้อมอยู่ตลอดเวลา ด้วยการที่ต่างฝ่ายต่างสนใจในตัวอีกฝ่ายอยู่แล้วทำให้ทั้งสองสนิทกันได้ภายในเวลาไม่นาน และนอกจากนาเอกิแล้ว ไมโซโนะยังเข้ากันกับเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆได้เป็นอย่างดีทำให้ชีวิตในรั้วโรงเรียนของเธอเต็มไปด้วยช่วงเวลาที่เปี่ยมล้นด้วยความสุขและความสนุกสนาน แต่ถ้าว่าวันแห่งความสุขเหล่านั้นก็ต้องจบลง เมื่อเอโนชิมะจุนโกะหนึ่งในเพื่อนร่วมชั้นของเธอได้ดำเนินการยอมโรคด้วยความสิ้นหวังตามแผนการที่เธอได้วางไว้ ก็ผมเคยเล่าเรื่องของจุนโกะไว้ในคลิปเล่าประวัติตัวละครของเธอไปแล้วเนาะ เพราะงั้นในคลิปนี้ผมจะไม่เล่ารายละเอียดของเธอซ้ำนะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจุนโกะเป็นใครและสร้างวีรกรรมอะไรไว้ ก็ขอให้ไปดูคลิปนั้นเอาเองนะครับ ด้วยผลจากภัยพิบัติที่จุนโกะเป็นคนสร้างขึ้นทำให้โรงเรียนคิโบกามิเนะสูญเสียนักเรียนไปเกือบทั้งหมด เหลือเพียงนักเรียนกลุ่มหนึ่งเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งกลุ่มนักเรียนที่เหลือรอดนั้น ก็คือกลุ่มนักเรียนคลาส 78 ทั้งหมด 16 คน ที่รวมไปถึงนาเอกิและไมโซโนะด้วย เพื่อที่จะปกป้องนักเรียนที่เหลือรอดอยู่ผอ.ของคิโบกามิเนะเลือกที่จะเปลี่ยนโรงเรียนให้กลายเป็น shelter หลบภัยสำหรับพวกเขา แต่แน่นอนว่านั่นไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลย เพราะตัวการของภัยพิบัติทั้งหมดอย่างจุนโกะดันรวมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป จุนโกะก็ได้เริ่มดำเนินการสร้างเกมฆ่ากันเองขึ้นมาอีกครั้ง ในหมู่ของนักเรียนคลาส 78 เพื่อการนั้นเธอได้ทำการลบความทรงจำในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาของเหล่าเพื่อนร่วมชั้นทั้ง 14 คน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าเมื่อไมโซโนะและคนอื่นได้สติอีกครั้ง เธอและเหล่าเพื่อนๆจึงเชื่อว่าพวกเธอถูกขังเอาไว้ในที่แห่งนี้ กับเหล่าเพื่อนร่วมชั้นที่เพิ่งเคยเจอกันเป็นครั้งแรก แต่แน่นอนว่าถึงความทรงจำในช่วง 2 ปีก่อนจะถูกลบออกไป ไมโซโนะก็ยังคงจำนาเอกิได้ เพราะเธอรู้จักนาเอกิมาตั้งแต่สมัยม.ต้นแล้ว และการมีคนที่คุ้นเคยอย่างนาเอกิอยู่ใกล้ๆ ก็ทำให้เธอพอจะมีความกล้าที่จะเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ ซึ่งเธอก็ได้แต่งตั้งตัวเองให้เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของนาเอกิ เป็นคนที่จะคอยช่วยอีกฝ่ายทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อให้ทั้งสองได้ออกจากที่นี่ไปด้วยกัน วันต่อมาไมโซโนะได้คุยกับนาเอกิว่าพวกเขาควรจะหาอะไรสักอย่างมาใช้สำหรับป้องกันตัว เผื่อว่าจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงลองไปดูที่ตู้โชว์ในโรงยิม และได้เจอกับดาบญี่ปุ่นจำลองเล่มหนึ่ง ซึ่งไมโซโนะก็เสนอให้นาเอกิเอามันไปเก็บไว้ที่ห้อง เพราะอย่างน้อยมันก็ยังดีฝ่าไม่มีอะไรเลย ส่วนตัวไมโซโนะไม่เจออะไรที่เหมาะจะให้เธอใช้ป้องกันตัวเองเลย นาเอกิก็เลยบอกว่าถึงเป็นแบบนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะถึงตอนนั้นเขาจะเป็นคนปกป้องเธอเอง คำพูดนั้นทำให้ไมโซโนะยิ้มออกมาอย่างสบายใจ เพียงแค่มองรอยยิ้มนั้น จิตใจของนาเอกิก็เต็มไปด้วยแรงใจ จนรู้สึกเหมือนกับว่าเขาสามารถทำได้ทุกอย่าง หลังจากนั้นไมโซโนะก็พูดถึงเรื่องของตัวเองให้นาเอกิฟัง ทั้งเรื่องของความฝันในการเป็นไอดอล เรื่องที่ว่าเธอมีความสุขกับเหล่าเพื่อนในกลุ่มแค่ไหน แต่แล้วระหว่างที่พูดถึงเรื่องเหล่านั้น จู่ๆไมโซโนะก็ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว เมื่อนึกถึงว่าขณะที่เธอถูกขังอยู่ในที่แห่งนี้ ผู้คนอาจจะค่อยๆลืมเลือนเธอ และกลุ่มของเธออาจจะต้องแยกตัว พร้อมกับความฝันที่ดับสูญไปตลอดกาล ทำให้เธอได้แต่หวาดกลัวและสิ้นหวังจนไม่อาจอดกลั้นเอาไว้ นาเอกิจึงพยายามชวนเธอไปหาอะไรกินด้วยกัน เผื่อว่าเธอจะไม่ต้องคิดมากถึงเรื่องนี้ วันรุ่งขึ้นในขณะที่ทุกคนมารวมตัวทานมื้อเช้ากันที่โรงอาหารโมโนคุมะก็ได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อมอบแรงจูงใจอย่างแรกสำหรับเกมฆ่ากันเอง โดยแรงจูงใจนั้นก็คือแผ่น DVD สำหรับแต่ละคนที่บอกว่าเป็นวิดีโอพิเศษที่มีเนื้อหาบ่งบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกภายนอก โดยในแผ่น DVD ของแต่ละคนจะมีเนื้อหาแสดงภาพของคนที่เป็นคนสำคัญของพวกเขา จากนั้นภาพก็จะตัดมาแสดงฉากที่เหมือนกับจะสื่อว่าคนที่พวกเขาแคร์กำลังอยู่ในอันตราย โดยไม่อาจทราบได้ว่าเป็นหรือตาย และถ้าอยากรู้พวกเขาต้องจบการศึกษาจากที่นี่ไปค้นหาคำตอบเอาเอง ภาพเหล่านั้นทำให้ทุกคนที่ได้ดูตกอยู่ในความกลัวและสับสน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไมโซโนะที่ได้เห็นภาพของเหล่าเพื่อนร่วมกลุ่มที่เหมือนจะนอนหมดสติบนเวที โดยไม่อาจรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับพวกเธอเหล่านั้น ภาพที่เห็นนี้ทำให้ไมโซโนะหวาดกลัวและวิ่งออกจากห้องไป ด้วยความเป็นห่วง นาเอกิจึงไล่ตามไมโซโนะไป และพบเธออยู่ในห้องเรียน ในสภาพกำลังสติแตก และอยากจะออกไปจากที่นี่ นาเอกิพยายามที่จะคลายความกังวลของเธอ โดยบอกว่าไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหน เขาก็จะทำให้เธอออกไปจากที่แห่งนี้ให้ได้ หลังพูดเช่นนั้นจู่ๆไมโซโนะก็เข้าไปซบอกของนาเอกิด้วยใบหน้าที่มีน้ำตาไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องใช้เวลาอยู่สักพักฝ่าไมโซโนะจะเงยหน้าขึ้นมาได้อีกครั้ง เธอบอกว่านาเอกิเป็นเพียงคนเดียวที่เธอเชื่อใจ และขอร้องให้เขาคอยอยู่ข้างเธอเสมอ แน่นอนว่านาเอกิตกลงรับปากเรื่องนั้นทำให้ไมโซโนะรู้สึกมีแรงใจที่จะก้าวเดินต่อไปได้ แต่ถ้าว่าดูเหมือนแรงใจนั้นจะขับเคลื่อนไมโซโนะไปในทางที่ผิดทำให้เธอเริ่มคิดที่จะวางแผนเพื่อจะฆ่าใครสักคนให้ตัวเองได้ออกไปจากที่นี่และโยนให้นาเอกิเป็นแพะรับบาป ซึ่งเธอเชื่อว่าต่อให้เป็นเช่นนั้น นาเอกิก็จะยังคงอยู่เคียงข้างเพื่อช่วยให้เธอออกไปได้ตามที่สัญญาเอาไว้ โดยคนที่ไมโซโนะเลือกที่จะฆ่าก็คือคุวาตะเลออน เพื่อนร่วมชั้นผู้เป็นสุดยอดนักเรียนม.ปลายนักเบสบอล เนื่องจากเธอสังเกตเห็นว่าอีกฝ่ายดูท่าทางจะชอบผู้หญิงแบบเธออยู่ไม่น้อย เลยน่าจะเป็นคนที่หลอกล่อมาติดกับได้ง่าย ในคืนนั้นไมโซโนะได้เริ่มดำเนินตามแผนโดยการไปที่ห้องนาเอกิแล้วแสร้งทำเป็นหวาดกลัวโดยบอกว่ามีใครบางคนพยายามจะเข้ามาในห้องทำให้เธอรู้สึกกลัวจนอยู่ไม่ได้และได้ขอแลกห้องนอนกับนาเอกิสำหรับคืนนี้ซึ่งนาเอกิก็ยอมที่จะแลกห้องด้วยโดยไม่ได้เอะใจอะไรเลย ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนแลกห้องกันเรียบร้อยไมโซโนะก็ได้เขียนโน้ตเชิญให้คุวาตะมาที่ห้องที่เธออยู่ซึ่งพออีกฝ่ายเข้ามาในห้องไมโซโนะก็ได้จู่โจมอีกฝ่ายด้วยมีดที่แอบเอามาจากห้องครัว แต่ถ้าว่าดูเหมือนในใจของเธอจะยังคงมีความลังเลที่จะต้องทำเรื่องโหดร้ายเช่นนี้จึงเป็นการเปิดช่องให้แผนของเธอย้อนกลับมาเล่นงานตัวเธอเอง เพราะนั่นทำให้คุวาตะหยิบดาบจำลองในห้องขึ้นมาป้องกันตัวได้ทันและใช้มันต้อนเธอจนเธอไม่มีทางหนีไมโซโนะจึงเลือกที่จะเข้าไปหลบในห้องน้ำแต่ทว่าคุวาตะก็ไม่ยอมปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปได้และเลือกที่จะกลับไปเอาเครื่องมือที่ห้องตัวเองมาใช้ในการเปิดประตูห้องน้ำและใช้มีดทำครัวแทงเข้าที่ท้องของเธอ ซึ่งก่อนที่ไมโซโนะจะหมดลมหายใจเธอได้นึกถึงเรื่องของนาเอเกะและสำนึกผิดกับเรื่องที่เธอทำลงไป เพื่อที่จะปกป้องนาเอเกะจากการโดนเข้าใจผิดว่าเป็นฆาตกรเธอจึงใช้แรงเฮือกสุดท้ายใช้เลือดของเธอเขียน Dying Message ไว้ที่กำแพงด้านหลังอ่านได้เป็นตัวเลขว่า 11037 ก่อนที่จะหมดลมหายใจตายไปทั้งอย่างนั้น เช้าวันต่อมานาเอกิเป็นคนแรกที่ได้เจอศพของไมโซโนะซึ่งภาพตรงหน้าทำให้เขาช็อกมากจนต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่ฝ่าจิตใจของเขาจะยอมรับได้ว่าเธอตายแล้ว แต่ถ้าว่าเขาก็ไม่มีเวลามาเสียใจมากนักเพราะเมื่อมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นทุกคนที่เหลือก็ต้องเข้าคลาสพิจารณาคดีเพื่อหารือและระบุตัวคนร้ายที่ก่อเหตุให้ได้ ซึ่งต้องขอบคุณตัวเลข 11037 ที่ไมโซโนะเหลือทิ้งเอาไว้พวกนาเอกิจึงสามารถที่จะระบุตัวคนร้ายได้โดยหากเอาตัวเลขนั้นมากลับหัวก็จะอ่านได้เป็นคำว่าเลออนซึ่งหมายถึงคุวาตะเลออนนั่นเองทำให้พวกนาเอกิส่งคุวาตะให้เป็นคนโดนประหารและรักษาชีวิตของพวกเขาได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามความจริงที่ว่าไมโซโนะตั้งใจจะฆ่าคนและป้ายความผิดให้นาเอกิก็ทำให้ตัวเขารู้สึกหดหู่ที่ตัวเองโดนหักหลังแต่ถ้าว่าหลังจากที่ได้รู้ว่าไมโซโนะคิดถึงเขาในวาระสุดท้ายและทิ้ง Dying Message ไว้เพื่อปกป้องเขา เขาก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อไป โดยจดจำและแบกรับเรื่องราวของคนที่จากไปเอาไว้ตลอดชีวิต ซึ่งด้วยแรงผลักดันนั้นทำให้ในภายหลัง นาเอกิสามารถที่จะเอาชนะความสิ้นหวังของเอโนชิมะจุนโกะและพาตัวเขากับเพื่อนๆที่เหลือรอดออกไปสู่โลกภายนอก สู่หนทางที่สร้างขึ้นมาด้วยความหวัง โดยที่เขาจะยังคงจดจำสาวน้อยที่ชื่อว่า Maizono Sayaka เอาไว้ตลอดชีวิต และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Maizono Sayaka ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันเนาะ ก็ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ ผมมีอะไรบางอย่างที่อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบซะหน่อย ก็ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยชอบคลิปของซีรีส์นี้ และอยากให้ผมทำซีรีส์นี้ออกมาเรื่อยๆ ซึ่งผมก็ยินดีที่จะทำตามความต้องการนี้ของหลายๆคน แต่เพื่อการนั้นผมอยากที่จะขอตั้งเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ก็ในตอนที่ลงคลิปนี้เนี่ยยอด sub ของช่องผมเนี่ยมันอยู่ที่ 850 กว่าแล้ว เหลืออีกเพียง100 กว่าคนก็จะได้ถึง1,000 sub ซึ่งผมเองก็อยากให้ช่องเนี่ยถึง1,000 sub ไวๆ เพื่อที่จะให้ช่องเนี่ยสามารถเปิดสร้างรายได้ได้สักที ดังนั้นผมเลยอยากจะบอกว่า ผมจะทำคลิป Danganronpa อีกที ก็ต่อเมื่อช่องของผมมียอด sub เกิน1,000ไปแล้ว ตราบใดที่ยังไม่ถึง ผมก็จะไม่ทำคลิปของซีรีส์นี้ต่อ เพราะงั้นหากทุกคนอยากที่จะดูคลิปซีรีส์ Danganronpa ต่อไป ก็ขอความร่วมมือจากทุกคนช่วยกันกด sub ช่อง กดไลค์ กดแชร์ ให้ยอด sub ของช่องผมถึง1,000ไวๆ แล้วทุกคนก็จะได้รับชมคลิปซีรีส์นี้ต่อไปแน่นอนครับ ก็สิ่งที่อยากจะแจ้งก็มีเท่านี้แหละเนาะ แล้วก็หากทุกท่านอยากที่จะพูดคุยหรือติชมใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ นอกจากนี้ผมยังมีช่องทาง Facebook และ Twitter เอาไว้สำหรับพูดคุยกันด้วย ซึ่งทุกคนสามารถไปกดติดตามกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ และหวังว่าจะได้เจอทุกท่านอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย